พี่น้อง สาวเปียวเอื้อนนะครับผม ยังสาวเปียว ผี ป้าพี่น้อง
อุ้ยขาเพิ่น
ขาเพิ่นไหม ขายังยิงพี่น้อง ดูนะ
อุ้ย อุ้ยไอ้กอบเดี่ยหน่อยกำลังขึ้น
เอาเอา
เอาเอาดอกง่ายก่อน
ไว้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 
โอ้ยไอ้กอบนี่
ว้ายบท
จนลุ่ม
บทชีแล้วพี่น้องหาหกคนครับผม ปอนใส่แล้วพี่น้องครับผม ปาด
อันนี้บ่แหล่ได้ค่ะ โอ้สาวแหล่บ้าน้นาตาหวาน
โอ ย ยังงามพี่น้อง
ได้พบน้องคนนั้น
ปืด โอ้สอง สาม สี่ เอ้ยเอา
ว้ายล่ม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านแล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆคนเด้อพี่น้อง วันนี้ก็มาพอกันกับช่องก๊อฟสายลุยเนาะ
ค่ะ
พอกันกับบ่าวเปียวเออบ่าวเปียวว่าท่าน
อืม เปล่าเว่าหลายเนาะสาวเปียวว่าก็คือเก่าค่ะพี่น้อง
แม่นครับผมมา วันนี้ก็พาลุยดอยอีกคือเก่าครับผมบ่สูงปานไหนหรอกครับวันนี้ดอย ต่ำๆเอา
แม่นจ้ะ มาบ่เว่าหลายอย่างห้างบ่าวก๊อฟมาเลย
นั่งเฝ้าเลยพี่น้องเอ้ย เห็ดผึ่ง
สิ่งที่สาวเปียวตามหา
แม่นครับผม
วันนี้
นี่ มาพอแล้ว เห็ดผึ่งเขาหัวยักษ์เด้อพี่น้อง
สองดอกได้บ่ก๊อฟ
เหลืองเหลืองพูนดอกนึงครับผม
พี่ดอกหนึ่งจ้ะ
เห็นบ่พี่น้องเอา หมูงามครับพี่น้องเอ้ยแกงหวานหวานเด้อ
จ้ะ
บ่าวกอบกินแล้ว
ของแสบค่ะ
นี่ครับผม
ถ้าแมงนี่ตอมยางใส่เลยเนาะ
นี่ครับผม
นี่ค่ะพี่น้อง
นี่ครับผมสองดอกแรกแห้งมันครับผมไปยังไงกับไปลุ้นน้ำกันยาวๆเด้อพี่น้องเด้อ ไปครับผม ครับผมพ่ออีกเด้อพี่น้องดอกนึงครับผม
เพิ่งเหลือง
ผึ่งเหลืองหัวยักษ์เด้อพี่น้องหวานหวานนะครับนี่ครับ
มึงทองเพื่อนเนี่ยไอ้
แซ่บแซ่บพี่น้องไปครับผม
อ่อนๆอยู่
พี่น้อง สาวเปียวเอื้อนนะครับผม ยังสาวเปียว ผี
ไอ้ก๊อฟ ไอ้แง้งไปเมื่อ มา
ตั้งโคโลอยู่พี่น้องเบ้าง
ไอ้ก๊อฟมาเลย
นี่ครับผม
เอาเก็บสีผ้าไปยาวๆหมาน
จัดเอา หมันแล้ววัน ผม มันนี่ก็มาน้ำกันแค่สองช่องเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
กับต้นตะลุย
ช่อง แอนสาวจันแลนค่ะน้องนั่งคืนค่ะน้อง
แม่นครับผม อู้จีหน่อยนี่ ขึ้นไหม แย่หน่อยไหมเอา
อุ้ยไอ้กอบเดี่ยหน่อยกำลังขึ้น
เอาเอา
เอาเอาดอกง่ายก่อน
ไว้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 
ไม่ไหวไม่ไหว
ไว้ไว้ห้อง อืม ย่างเสียบเลยพี่น้อง
โมนี่สามดอกค่ะพี่น้องไปบอกก๊อฟ
พี่พี่ บางกอบเห็น ดอยบ่สูงปานไหนครับผม
เออสอง
โอ้ยนั่นนั่นดอกนึง
แล้วก็สองดอก
เฮ้ย หมานอยู่พี่น้อง
นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็ดเพิ่ง
มาดอยนี่บ่เคยผิดหวังครับผม
นี่เพิ่งเข้าหัวอยากบอก
นี่
เนาะ
งามงามครับผม ที่ใส่อีก ไปพี่ครับเดี๋ยวไป
อะไรละ
อุ้ยสองสาม ป้า พี่น้องเป็นแถวเลย ป้าสี่ อุ้ยสี่ เป็นแถวเลยพี่น้องคุณ
มา
เดี๋ยวจะไล่อีกแล้วเนาะบอกกับเบิ้งอีกก่อน เอา มาเลยมาเลย นี่นี่ดอกนึงที่ใส่ป่ะ
นี่
เออแม่น เอา
อืม
โอ้
นี่ดี เก็บแล้วค่ะโอ้ยไอ้กอบนี่
ว้ายบท
จนหลุม
บทชีแล้วพี่น้องหาหกบุญครับผม
หืม โอ้ย แล้วก็
ไปครับผม
บัว มาพี่
เฮ้ย
เอาเอามาคน
นี่ใส่อีก ว้าย
ขาเนาะ
ไปพี่น้อง ไป ไปรุ่นน้ำกันเลยครับ
มา โอ้
เอา
มา นั่นแหละบ้าครับ
นี่ใส่
เดี๋ยวอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้เลย
นี่ใส่
เอา นี่ใช่ละบ้าครับ
คุณ
หาเลย
พี่แลนต่ำเลยพี่น้อง แลนต่ำเลยครับผม โอ้สอง สาม สี่ เฮ้ย
หมานค่ะ
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไว้ไล่ไหมก่อน นี่
เอา
อืม
นี่ค่ะ
ดอกงามนี่ดอกงาม
นี่ ดอกนี้ก็ถือตัว มากด ไอ้งามค่ะ มดแดงก็อยู่
อืม อุ้ย
นี่ไงพี่น้อง
มาครับผม ไปลุ้นไปชมน้ำกันอีกเด้อพี่น้องเด้อ ไปลุ้นน้ำกัน ใส่นี่ ป้า ดอกไปไหน
ปื้อ
โอ้ย พี่น้องงามเลย
ไอ้ก้อนเม็ดปืนแดงจริง
เดี๋ยวยาวเลยพี่น้องเอา
ไอ้ก้อนเม็ดปืนแดง
โอ้ยสอง สอง
ไอ้ก้อน
อืม
งามค่ะเนาะ
เนี่ย บ่มีคนขึ้นพร้อมเลยพี่น้องเลย
อ่อนซ้อนหลายค่ะ ประกอบไป
โอ้
เม็ดปืนแดงนี่
โอ้ ไม่ใส่บุ้ย โอ้ยเห็ดผึ่งแดงข้ามเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ มันกำลังต่ำดินขึ้น
อ่อนซ้อนหลาย
พี่น้อง
นี่ จีหน่อยหน่อย ประกอบ
อืม
โอ้ขาเพิ่นอยากแม่งเศร้างามงามบ่
อืม
อุ้ย งามแล้วก็
ไปครับผมเอาไปรุ่นน้ำกันอีกพี่น้องไปอีรีไปไป ย่างหาจะข้าวกันครับผม ไป
อุ้ยพออีกแล้วไอ้ก้อมเนี่ย
ดอกหน่อยเพิ่นไหมพี่น้อง
ให้เพื่อนใหญ่บ่
เนี่ยเอาไว้ก่อน
โอ้ก่อนเด้อ
งานครับผม
ดอกเดียวบ่ บ่เสื้อไผ่อีกบ่
มีมีพุ่นดูพุ่นอยู่ตะลุ่ม มาครับผม โอ้ยงามครับพี่น้อง
โอ้ยงามแท้ นี่ค่ะ
ไปครับผม
อันนี้เป็นเท่าแล้วเนาะเป็นเสื้อแล้วอืม
แม่น โอ้ดีพี่น้อง
โอ้อีกที่เจ้าละจ้า เห็ดผึ้งบาน
ห้อยหมูเต็มอยู่
ห้อยหมูดุด ดุด ได้มาพบคนงาม
ฟอนใส่แล้วพี่น้องครับผม ปาด
อันนี้บ่แหล่ได้ค่ะ โอ้สาวแหล่บ้าน้นาสาวหวาน
โอ ย ยังงามพี่น้อง
ได้พบน้องคนนั้น
ปืด
สุดยอดจ้าบากบ โอ้ย
สมใจ
สมใจทราบเดียวไอ้ดอกนั้นบ่รู้ว่าจะได้บ่
สมใจแล้วบัดนี้ ดอกนั่นดอกนั่นเน่าเลย
ขึ้นไปเบิ่ง
เอ้า
สองดอกสามดอก
หวานใส่อยู่พี่น้อง
มาเลย
โอ้ยงามครับผม
สามดอกสามดอก อืม บากบ กูขาไงดิ โอ้ย คือน้าแต่บากบ ขาเงาอาบหลับ นี่ค่ะ
นะครับผม
ขวดบุญขวดน้ำ เหลืองอีหง บุ นี่ค่ะมา นี่ค่ะ
ครับผมนี่อีกดอกหนึ่งนะพี่น้อง
บานจ้ะ แต่ก็ยังไม่เน่าเนาะบากบเนาะ
ครับแมน
ดอกเรื่องเหลืองค่ะ
พี่น้อง
วนขาเพิ่น
ขาเพิ่นไหม
งั้นขาลูกสาวบ่
เนี่ยขาใหญ่ๆซะละ
อืม
นี่ก็ขาใหญ่พี่น้อง
ดอกเดียว
พูดอีกดอกนึงสาวเปลว
แต่
นั่น
เป็นคนจอย สาวจอยตัวนี้
ไปครับผม
กี่จูมบ่าวก๊อบ
สาม สามครับผม สวยๆเลยครับ เกิดอยู่ทางยัง <laughs> นี่ครับผม
ฝนตกใส่เพิ่น
ไป อีกอีกดอกนึงครับผม ไปครับอ๋อพี่น้องพ่ออีกหมู่หนึ่งเด้อครับ ดอกนี้แยกหมู่เนาะ
ค่ะ
แยกหมู่เด้อพี่น้องดอกนี้มาครับผมมาเบิ่งพี่กัน งามงามพี่น้อง เดี๋ยวไปช้าๆเด้อพี่น้องเด้อ คันคันเฮาบ่มาชั้นกับบ่ได้เฮ็ดงามเนาะครับเดี๋ยวเนาะเบิ่งครับผมพี่ เอา
ว้ายลม พี่ครับ นี่อุ้ยแฝด
เออติดกัน ระวังกระตาขวมเด้อสาวเปียวอุ้ยพี่ดอกนึง
ไป
ว้าย
ว้าย
เอ้า
ยังยังค่ะ
เอ้าดอกนึง
เพิ่นเน่าเด้น่ะ
โอ้ย
จีหน่อย
เนี่ยพุ่นดอกนึงสาวเปียวพุ่น
ๆโอ้
มา
เอาเอา เอา
อุ้ยนี่ดอกนึง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอากระตาไต่ทั้งทีดอก
เดี๋ยว เนี่ยเอาตั้งไปเลย นี่ครับผม
โอ้ย
ถือจนได้ พี่ดอกนึงครับ งามงามพี่น้อง
แนวแสบก็แม่นเฮ็ดผึ่งเนี่ยเนาะไอ้
เมียน อยู่เทิงพุ่นครับผม
ใส่
กับพุ่นเมียอยู่เทิงพุ่นเมีย เอ้ย เดี๋ยวเอาไม้น้ำก่อน อ๋อ พี่น่ะ โอ้สวยๆครับผมเอา จัดเลยครับ
ค่ะ
นะครับผมไปเบิ้งน้ำกันดิบพี่น้อง ขายังยิงพี่น้อง ดูดิ อุ้ย เอา
ก็มัน
ได้ปะ
เพิ่นติดกันดิโอ้ย
ว้าย
ดมดอกเลยอ่ะ อืม
กลัวด้วย
ก็
มีดกิ่มเลยเออ
นี่ค่ะ
ครับผมไป
ดอกเลี้ยงอุ้ย
งามเนาะ ไปครับผม
เอา
มาครับผมมาดูผลงานกันสำหรับวันนี้ครับพี่น้อง
เขียวอุ้ย
เหมือนมาคนละดอยเลยพี่น้อง
เนียนครับ
พี่น้องดอยเดียวกันเด้อพี่น้อง แต่ว่าย่างคนละสวน
มานำกันหมานพูละอย่างเด้อพี่น้องเด้อ
เนียนครับผมมา
เบิ่งผลงานของกอบสายลุยก่อนค่ะ
อืม
เห็ดผึ้งอย่างเดียวเลยจ้า เห็ดผึ้ง หวานบ่อย่าแลม
เห็ดผึ่งหวาน
เห็ดผึ้งหวานเห็ดผงเหลือง
หวาน
เห็ดผึ้งเหลียง
นี่ของแถม
นี่ครับผมของแถม
อันนี้ของแถมค่ะ
อันนี้เห็ด
ปวกเหลียง
เห็ดปวกหัวแหลม
เห็ดปวกจิก
เห็ดปวกจีค่ะเอาไปแกง
แม่นครับผม ไป
เห็ดปวกจิกดำ
มาเบิ่งของพี่ต้นตะลุยแอนสาวจันแรมค่ะ
พี่น้องแหกอันใดได้อันนั้นค่ะพี่น้อง
เห็ดไข่พี่น้องเบิ่งนี่เต็มอยู่
เห็ดไข่ทำไมดอกเขียวจังเลย
เห็ดสาวจะเลี้ยง
ไปดอยใดครับนี่ไปดอยใดเนาะนี่แหม่
โอ้ยมานำกันอยู่กันยัง
เบิ่งนี่
มีแต่จุ่มใหญ่ๆเด้อค่ะ
ได้คนละเห็ดเนาะพี่น้อง
อ่อนซ้อน เห็ดปวกพุ่นพุ่นอ้ายอยู่ในพุ่นก็มีเด้
พี่ของหอมพี่ของหอมพี่น้อง
โอ
หอ้มทะลุ
ย
หอมทะลุจั่วเลยเด้อพุ่นน่ะ
จอไปเลยพี่น้อง
ของหอม
นี่ครับผมได้เวลากลับบ้านกลับช่องแล้วบาดนี้จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทั้งสองช่องในเด้อพี่น้องเด้อ
ก๊อฟสายลุยกับต้นตะลุยแอนสาวจันแรมค่ะ
แมนครับผม
เฮาเมีย
วันนี้มาลอยมาดอยเดียวกัน แต่ว่าคนละเห็ดเด้อพี่น้อง
คนละเห็ดค่ะ
หมานคนละอย่างเลยพี่
คนละเห็ด
แมนครับผม
น้องเลย
แหกจังไหนได้จังสั่นล่ะพี่น้อง
แม่นค่ะ
โอ้โห
ไป
ไปเฮา
ได้เวลากลับบ้านแล้วครับผมจังใดก็บ่าวก๊อฟแล้วก็สาวเปียวพี่ต้นตะลุยแล้วก็สาวจะแลมกับศิลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อจังใดไปพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปพี่น้องกลับบ้านเฮา เอา
เอาเข้าไป
เอาปิดยัง
นี่ครับผม
ขนาดสิย่างเมียอันเนี้ยย่างเมีย
ขาลงดอย เมียน
ย่างเมียเด้อนี่อ้าย
เมียนครับผม
มันก็หมานโพด มึง
สามเลย นี่
แต่สะอ่อนแท้
เลี้ยงกันใส่ไรพี่น้อง กินดอกน้อยเพิ่น เดี๋ยวจิเอาเนาะ
จ้ะ
ให้เพิ่นใหญ่ขึ้นครับผม
นี่ค่ะ
ไป
สามดอก